ช่างยูนนะครับ ช่างยูนจัดให้ อันนี้เจาะหาตำแหน่งก่อนนะครับ เพื่อจะทำการ เจาะยึดนะครับ อันนี้ก็หาตำแหน่งไปก่อน หลังจากเจาะเสร็จแล้วก็ใส่พุกลงไปนะครับ ก็เป็น พุกพลาสติกนะครับ ลืมเอาค้อนมาครับ ก็ ใช้ครีม ตีไปแทนนะครับ ก็ใช้ได้อยู่นะครับ แล้วก็ใช้งานผิดประเภทอยู่นะครับ เดินทางไกลนะครับ ถ้าจะไปเอาค้อนครับ เรียบร้อยครับ ก็หลังจากนั้นก็เอาแผงไป ทาบตามรูที่เราจอไว้นะครับ แล้วก็ยิงสกรูเข้าไปเลยนะครับ ต้องยิงทุกตัวนะครับ เพื่อให้มันแน่นนะครับ วันจันทร์นะครับ วันนี้ ก็ ว่างเว้นภารกิจนะครับ จากการสอนก็มาทำการซ่อมแซมไฟฟ้านะครับ นี่นะครับ ทั้งแถบเลยนะครับ ชั้นสองนะครับ ไฟไม่ติดนะครับ ก็ ช่างยุนจัดให้นะครับ นี่นะครับ Safety Cut นะครับ ตู้คอน sumer ที่เราจะทำการแก้ไขนะครับ นี่นะครับ มันไหม้นะครับเนี่ยสายมันไหม้นะครับ ตัว คัตเอาท์หรือว่าตัวเบรกเกอร์ตัวนี้มันก็เลยเสียนะครับ ดีดนะครับ ทำให้ไม่สามารถใช้งานได้ ก็ นะครับ ตัวนี้ใช้ได้นะครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ มีอยู่สามตัวนะครับ เช็คดูแล้วมีปัญหาตัวเดียว ก็แก้ไขนะครับ โดยจะใช้ คัตเอาท์หรือว่าสะพานไฟนะครับ ใส่แทนไปก่อนนะครับ ก็จะใช้สายเก่านี่แหละครับนี่นะครับสองสองเส้นนี้นะครับ ไฟมานะครับเนี่ย ก็ต้องเป็นคนที่มีความรู้เรื่องไฟด้วยนะครับ ถึงจะสามารถทำงานเกี่ยวกับไฟได้ เดี๋ยวต่อไป ช่างกิฟจะดำเนินการต่อครับ ช่างกิฟนะครับ ช่างกิฟจัดให้ ก็อย่างที่บอกนะครับ ก็คนที่จะทำงานเกี่ยวกับไฟก็ต้องมีความรู้เรื่องไฟนะครับ ช่างกิฟนี่ก็ ครูช่างนะครับ วิศวะอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็มีความรู้เรื่องไฟนะครับ สามารถที่จะทำได้ก็ ช่วยเหลือกันไปนะครับ งานฟรีครับไม่มีค่าแรง ทำด้วยใจครับ ปิดทองหลังพระ ถ้าจ้างช่างไฟมาคงจะหลายบาทนะครับเนี่ย
มาตัวนึงใส่ยุ่น
แต่ก็ต้องจ้างเหมือนเดิมนะครับเนี่ยมาเปลี่ยนตัวนี้นะครับ
สกูดำมากเลยเนาะ
อันนี้เราเราทำใช้ชั่วคราวก่อนนะครับ
ว่านี่น็อตของตัวนี้ สองจุดนี่น็อตของตัวนี้
เดี๋ยวมาดูช่างกิฟนะครับว่า จะเอาไฟไปใช้ยังไงนะครับ การดัดแปลงของเรานะครับ สายเก่านะครับ ตัวเบเกอร์นี้มันไม่ได้เสียนะครับ มันเสียตัวใหญ่ตรงโน้นนะครับ ตัวที่ไฟออกตัวนี้มันไม่ได้เสียนะครับ ก็จะจะเอาตัวนี้ใช้เหมือนเดิมนะครับ
คลิปยนคลิป
เอาคัทเอาท์ใหญ่ลงก่อนนะครับ
แล้วก็เอาไงลงมันติดอีกแล้ววะ
เพราะว่าตัวนั้นก็จะเป็นเบเกอร์ตัวใหญ่นะครับ
ตัวนี้แหละเบเกอร์อันที่มัน
ที่คุมทั้งหมดเลยนะครับ ก็ต้องเอาออก เพื่อความปลอดภัยนะครับ ปิดนะครับ
ยศเอาเบรกเอา
ปิดเบ
มิเตอร์มา
ปิดเบเกอร์ใหญ่ก่อนนะครับ
เช็คไป
ไม่กล้าจ้ำสดนะครับช่างกิฟว่าอย่างนั้นนะครับ
ยังไม่ได้ลูกครับยังไม่ได้ลูก
เพื่อความปลอดภัยนะครับนี่
ตัวเป็นหมา
ต้องวัดไฟด้วยนะครับนี่ อันนี้เขาเรียกอะไรครับ
มิเตอร์ครับมัลติมิเตอร์แบบเข็ม
เอ่อมัลติมิเตอร์แบบเข็มนะครับเนี่ย
โอเคไฟไม่มา
ตายแล้วตายไปสี่ความห่างแล้ว
ไม่ เรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อไฟดับปะ
ความห่างแล้ว
ไฟดับปะ
ไฟไม่มาแล้วนะครับช่างกิฟ
ลืมลืมแจ้งนะ
แน่นอนแล้วนะครับ ก็ตัดแล้วครับตอนนี้
ใส่ฟิวเลยวะใส่ตัวนี้เลยวะ
มันบ่มีสายใช้แบบโบราณครับ
นั่นแหละ
ใช้รุ่นโบราณ
นั่งเบิ่ง มายึดตัวไอ้เขา
นี่นะครับสายแรกนะครับ เอาไปจำใส่ข้างบนนะครับถอดไปแล้ว อันนี้
ว่ามันเด็กน้อยต้องไปว่าเด็กน้อยขึ้นรับผู้ซ้อมแม่งกับคน
สายที่สองนะครับ
เด็กน้อยเลยนักฟุตบอลแม่ง
อืม
มันเกิดจากหยังตัวนี้มัน น้อยบ่หรือจังได
ใหม่เลยไอ้
ฮะ
ใหม่เลยเนาะ
ไม่
มันฮ้อนนะ
ขาดนักเตะไปหนึ่งคน
สายที่สองนะครับก็
ถึงแล้วเนาะไปดูนะโอ
ไป ช่องที่สอง้เลยนะครับในมีสองร่องนะครับ เหลือร่องเดียวนะครับ ไม่มีร่องอื่นแล้ว ไฟเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นไฟออกนะครับ
เรื่องน้องลูกเลย
ไฟออกนะครับ ช่างกิฟก็จะมาจำกับทางนี้เลยนะครับ ใช้ เบรกเกอร์ตัวเดิมนะครับ ไฟออกนะครับ
วีชากับสีพูดแบบนี้เนี่ย
ถูกไหม
วีชาเนี่ย
อันนี้จำ
ว้าย
ไฟแล้วนะครับ
ตัวก้อนไปกับบักคณะ
ไฟออกนะครับ อันนี้ไฟออก
เมื่อคือรถไปน้ำมัน วีชา
เราไม่มีสายนะครับ เป็นเศษสายก็เลยใช้แดงกับเหลืองนะครับ ปกติต้องเป็นสีอะไรครับ
คือว่าได้เป็นน้ำ
ช่างกิฟ
ขาวแดงครับ
ขาวแดง
ไปกันนะ
นะครับ หรือว่า
ยังไงก็ได้แล้วแต่ช่างครับแล้วแต่ช่าง
แต่ว่าอันนี้ไม่มีนะครับ
อันนี้เขาแยกเสร็จ
อันนี้เราใช้เหลืองนะครับ เพราะว่าสายไฟเราไม่มีนะครับ
ลืมคอมพิวเตอร์นะยุทธ
โอเคครับ
แน่นฮะ
จำเรียบร้อยนะครับ นะครับ สายดำข้างบนจะเป็นไฟเข้านะครับ ส่วน แดงเหลืองนี่เราใช้เป็นไฟออกนะครับ ใช้มิเตอร์จิ้มดูก่อนนะครับ
อ๋อ
นะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับเนี่ยโอ้โหสุดยอดนะครับโอเค
เดี๋ยวมาเลย
ไม่มีไฟนะครับ อันนี้เอา
ยกขึ้น
สวิตช์ลง
มา
สวิตช์ขึ้นมี
ต้องตัวนี้พัง
สรุปแล้ว ช่างคิดว่าเบรกเกอร์ตัวนี้ก็พังด้วยนะครับสองตัวนี้นะครับ
สด
หมายถึงว่ามันช็อตนะครับ หลังจากเราต่อแล้ว ก็ ใช้มิเตอร์จิ้มดูนะครับ ต้องแก้ไขใหม่แล้วครับตอนแรกนึกว่ามันยังใช้ได้นะครับตัวนี้ เปลี่ยนแผนใหม่นะครับ
โอ้ย อยากให้เสร็จวันนี้กูแล้วเพราะกูจะได้กรอกเอกสารแล้วไปส่งอนามัยอะพวก
ไม่ผ่าน ไม่ผ่านเบรกเกอร์แล้วนะครับเพราะว่า สรุปแล้วก็คือเบรกเกอร์ก็พังเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะเอามาจำตรงเลยนะครับทีนี้ โดย
จับดีดังมันนะ
นะครับใช้ฟิวส์ข้างบนแทนแล้วกันนะครับถ้ามันช็อตก็เป็นฟิวส์ขาดไปเลยนะครับ
บอกให้มันถ่ายลงเข้าไอ้ แก๊สกูไปนั่นน่ะ กูไป
ก็แก้ไขแบบนี้นะครับจุ่มใส่กันโลดครับ นะครับ
ฝนตกแรงไหม แรง โอ้ยบ้านมี
ตอนนี้พันเทปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ทุบบนเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวช่างกิฟจะลองเอา คัทเอาท์สะพานไฟยกขึ้นนะครับ เดี๋ยวช่างกิฟมาทดสอบเปิดนะครับ นะ โอเคนะครับ ไฟติดพัดลมติดแล้วนะครับนี่นะครับ
ไฟมันเสีย ให้จะซ่อมต่อไป
โอเคครับใช้งานได้ครับใช้งานได้ปกติแล้วนะครับปิดไฟแล้วนะครับปิดพัดลมนะครับตอนนี้
ขึ้นไปปิดอันนี้ผมจะถ่ายคลิป
เอาสรุปแล้วแก้ไขได้นะครับสรุปแล้วแก้ไขได้แล้ว
เดี๋ยวเพิ่งเพิ่งเพิ่งสรุปนะ เก็บงานนะครับ หัวหน้าผู้เฒ่าช่างครับเก็บงานแล้ว ปิดกล่องไว้เหมือนเดิมนะครับแต่เราไม่ได้ผ่านกล่องนะครับเราใช้ระบบ แมนนวลดั้งเดิม สะพานไฟและฟิวกระปุก ต่อไปลูกๆลูกๆก็จะได้เรียนหนังสืออย่างไม่ร้อนนะครับ ตอนนี้ลูกๆก็ขึ้นมาเรียนแล้วนะครับ โอเคโอเคครับสวัสดีครับ